ยังอยู่ที่เรื่องของโคครับ แต่นี้เป็นโครงการของรัฐบาล เรื่องของโครงการโคแสนล้านครับ หลังจากที่คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบอนุมัติโครงการโคแสนล้านนำร่อง ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเลี้ยงสัตว์ของสมาชิกกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง เพื่อแก้ปัญหาความยากจน จังหวัดมหาสารคามครับ ก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่เป็นจังหวัดนำร่องครับ ทำให้เกษตรกรที่นี่มีความหวังครับ โดยเฉพาะที่อำเภอนาเชือก ติดตามได้จากรายงานครับ
ได้ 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 อยู่ไสล่ะ
อาชีพเลี้ยงสัตว์อยู่คู่กับเกษตรกรชาวอำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม สร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวมายาวนาน แต่ด้วยความไม่พร้อมทำให้มีบางครอบครัวขาดโอกาสที่จะมีโคเป็นของตนเอง จนกระทั่งปี 2566 รัฐบาลจัดตั้งโครงการโคล้านครอบครัวขึ้น ให้สิทธิ์กู้ยืมไปซื้อโค ผ่านกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองจำนวน 100,000 รายทั่วประเทศ หลายคนพลาดโอกาสที่จะมีโคเลี้ยงสร้างรายได้ จนเกิดเป็นโครงการต่อยอดให้สมาชิกที่ตกหล่น ให้ได้รับการสนับสนุน ภายใต้ชื่อโครงการโคแสนล้าน
ในชุดแรกก็ถือว่าเป็นประโยชน์มากครับ แต่ว่าทางส่วนกลางรู้สึกว่าพิจารณาอนุมัติมาน้อยไปนิดหนึ่งนะครับ ก็เลยทำให้พี่น้องสมาชิกกองทุนเราหมู่บ้านเราขาดโอกาส ที่จะได้รับโอกาสดีๆ ตรงนั้น ยังต้องการครับ ยังต้องการ ยังมีความต้องการมากเลย เขาก็ได้สอบถามผมในฐานะประธานเครือข่ายกองทุนหมู่บ้านจังหวัดมหาสารคามด้วยว่าเมื่อไหร่ทาง สทบ จะอนุมัติโครงการโคแสนล้าน ซึ่งเป็นโครงการต่อเนื่องจากโคล้านครอบครัวนะครับ เขาก็ยังมีความหวังอยู่นะครับ เขาก็ยังมีความหวังอยู่ รอการอนุมัติจากทางรัฐบาลอยู่ครับตอนนี้
สิยามนปลายขอก เกษตรกรชาวอำเภอนาเชือกที่ได้รับเงินจากโครงการโคล้านครอบครัวมาก่อนหน้านี้ ซื้อโคสองตัว เลี้ยงได้ 6 เดือน โคตั้งท้องออกลูกสองตัว ขณะที่วลิต ปิดตาทะเน เพื่อนบ้านก็ได้รับการสนับสนุนเงินกู้ซื้อโคมาเลี้ยง ขณะนี้แม่โคกำลังตั้งท้องจะคลอดในอีกไม่กี่เดือน แสดงความมั่นใจกับโครงการโคล้านครอบครัว ต่อเนื่องมาโครงการโคแสนล้าน ว่าเป็นโครงการที่ช่วยให้คนจนเข้าถึงสิทธิ์การช่วยเหลือสนับสนุนด้านอาชีพ
ฝันเป็นความฝันเลยว่าอยากมีงัวเลี้ยงเป็นของเจ้าของ เพราะว่าจริงๆ แล้วเนี่ย เฮ็ดแต่นานี่รายได้มันกะแต่พออยู่พอกิน พอมีโครงการตรงนี้มาของรัฐบาล มีเงินมาซื้องัว มันเป็นอาชีพเสริมของฉันขึ้นมาอีกอาชีพหนึ่ง สิมีรายได้จากการเลี้ยงงัวเพิ่มมาในครอบครัวไหมคะ
ถ้าไม่มีเงินจากรัฐบาล เราคิดว่าเราจะได้ซื้อได้ไหม
ฉันคิดว่าฉันคือสิซื้อบ่ได้ดอกค่ะ เพราะว่าฉันเฮ็ดนาแต่ละปีกัน พอได้อยู่ได้กิน บางปีกะแล้งกะขาดทุน กะหนี้ ธ.ก.ส. กะมี พอได้กินแล้วกะ แต่ว่าความหวังของฉันที่พอฉันได้โครงการรัฐบาล ที่เพิ่นให้มา 50,000 ตรงเนี้ย เพราะฉันมีงัวนี่ ฉันมีความหวังว่าฉันสิมีเงินพอที่สิไปใช้หนี้ ธ.ก.ส.
ได้ทับแล้ว งัวกำลังท้องอยู่สองตัว ยายก็เลยดีใจภูมิใจว่าโครงการดีๆ มาให้รัฐบาล ก็เลยขอบคุณทางรัฐบาล เพิ่นสิมีโครงการดีๆ มาให้ ก็อยากให้ต่อยอดนำอีกนั่นล่ะ หาได้มาอีกก็สิดีใจ <laughs> ยายมักเลี้ยงงัว อยู่กับไฮ่กับนา เฒ่าแล้ว แก่แล้วก็อยู่กับงัวกับนี่ก็มีความสุขดีคือกัน
หลังจากเกิดโครงการโคแสนล้านของรัฐบาลเกิดขึ้น ภายใต้กรอบวงเงินสินเชื่อของ ธ.ก.ส. 5,000 ล้านบาท นำร่องในปี 2567 ให้สินเชื่อแก่กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองในบางจังหวัด เพื่อส่งต่อให้สมาชิกกู้ยืมไปประกอบอาชีพเลี้ยงโค โดยรัฐบาลชดเชยดอกเบี้ยให้กับ ธ.ก.ส. 2 ปี จังหวัดมหาสารคามเป็นหนึ่งในพื้นที่นำร่อง ซึ่งจากโครงการที่ผ่านมาทั่วประเทศ มีกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองยื่นขอรับการสนับสนุน 252 กองทุน ในพื้นที่ 3 จังหวัดในเขตพื้นที่สำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองสาขาเขต 5 จำนวน 84 กองทุน เป็นกองทุนที่อยู่ในจังหวัดมหาสารคามมากถึง 72 กองทุน และอยู่ในพื้นที่อำเภอนาเชือกเป็นส่วนใหญ่มากถึง 41 กองทุน เป็นอำเภอที่ได้รับการสนับสนุนมากที่สุดในประเทศ
ก็อยากจะฝากไปถึงพี่น้องสมาชิกกองทุนหมู่บ้านของจังหวัดมหาสารคามหรือทั่วประเทศนะครับ ที่ยังไม่ได้รับการพิจารณาอนุมัติโครงการโคล้านครอบครัวในรอบแรก ก็โคแสนล้านในรอบที่ 2 เนี่ย ซึ่งทางรัฐบาลได้มีโครงการที่จะพิจารณาอนุมัติในไม่ช้านี้นะครับ ก็อยากให้ผู้ที่พลาดโอกาส หรือพี่น้องสมาชิกกองทุนหมู่บ้านที่มีความประสงค์จะเลี้ยงโคนะครับ ให้เข้าร่วมโครงการ ถือว่าเป็นโครงการที่ดีนะครับ ที่ทางรัฐบาลได้เล็งเห็นความสำคัญนะครับ ก็อยากจะขอบคุณนะครับ ขอบคุณไปยังท่านผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติ คือท่านเบญจพล นาคประเสริฐ และขอขอบคุณไปยังรัฐบาลนะครับ ที่ให้โครงการดีๆ ให้กับพี่น้องสมาชิกกองทุนหมู่บ้าน เพื่อที่จะเป็นการสร้างงาน สร้างเศรษฐกิจให้เกิดความเข้มแข็งให้กับชุมชน เมื่อชุมชนเข้มแข็งแล้ว รัฐบาลก็จะมีความเข้มแข็ง และก็เศรษฐกิจของชาติก็จะมีความมั่งคั่งและมั่นคงต่อไปครับ ขอขอบคุณครับ
โครงการดังกล่าว รัฐบาลตั้งเป้าหมายถึงประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ คือการยกระดับการผลิตของเกษตรกรรายย่อยและเอกชน ให้สามารถเลี้ยงโคเนื้อเชิงอุตสาหกรรม ตอบสนองต่อการบริโภคทั้งในและต่างประเทศ สร้างรายได้เพิ่ม ลดความยากจนของสมาชิกกองทุนหมู่บ้านได้อย่างน้อย 120,000 บาท ในระยะเวลา 5 ปี ต่อแม่โคหนึ่งตัว โดยผู้เข้าร่วมโครงการจะได้รับคำแนะนำการเลี้ยงโคจากกรมปศุสัตว์ และรัฐจัดหาตลาดเพื่อรองรับ ชูชัย วงศ์พุทธถ่ายภาพ เนชนก ชัยคำ ทีมข่าว NBT KhonKaen รายงานจากอำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม
นมมันบ่เต็ง
ออกเป็นสัดเป็นสัด